สวัสดีครับบอลเลดี้ครับผม
สบายดีสาวตาดำจ้า
อี พี นี้ก็มาเจอกันช่วงเย็นครับผมวันนี้ก็จะถ่าย กิจกรรมช่วงเย็นให้ชมกันนะครับผมว่าวันนี้บอลเลนี่กับสาวตาดำทำอะไรบ้างเนาะแล้วก็หลังจากทำกิจกรรมช่วงเย็นเสร็จบอลเลนี่ว่าจะชวนสาวตาดำไปขุด จี้ล้อหรือว่าจี้โป่ง อยู่ริมห้วยด้านล่างโน้นครับผม
แม่นจ้าบอนที่สาวตาดำเห็นมือวานซื้อนี่ล่ะจ้า
ที่เรียกว่าจะมาเอาตอนช่วงกลางคืนไม่มั่นใจครับผมกลัวฝนตกนะครับก็เลย มาขุดเอาดีกว่า เนาะ
<laughs> จังได้รุ่นว่าโตใหญ่บอใหญ่บอ
เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้เยอะไหมแต่ขวยจิโป่งเยอะมาก นะครับมามาดูกันว่าวันนี้เราทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผม
ไปจ้า
นี่ครับผมวันนี้เรามีกิจกรรม ใส่ปุ๋ยข้าวโพดต้นเล็กนะครับผมส่วนต้นใหญ่ก็วันนี้เก็บผลผลิตเป็นวันสุดท้ายนะครับนี่ คือเทนอสาตาดำเนาะ
โอ้ยบ่คือจังไดล่ะบอละนี่
มาเป็นชาวสวนครั้งแรกนะครับผมวันแรกด้วยนะ นี่
อันนี้มาใส่ปุ๋ยน้ำแดบอละนี่
ฝั่งนี้คือใส่เสร็จแล้วครับผมใส่เสร็จแล้วก็ จะไม่มีหญ้านะครับผมนี่เห็นไหม ไม่มีหญ้าเลยครับผมส่วนตัวนี้เนี่ยยังไม่ใส่นะน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ตัวนี้นะ นี่อันนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยนะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็จะใส่ขี้วัวครับผมนี่ ประมาณนี้นะใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ขี้วัว แล้วก็จะ ขุดดินถมนะครับผมถมเพราะ เพราะว่ามันจะมีหญ้าดิเราต้องขุดหญ้าออกด้วยนะครับผม ก็จะมีอยู่สองแผนกครับผมทำงานวันนี้เนาะก็จะมีแผนก ใส่ขี้วัวแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็แผนกกบนะครับ
แมน แม่นจ้า
กบก็คือนี่เนี่ย ขุด กบปุ๋ยนะครับกบหน้าดิน ประมาณนี้ นี่อันนี้ก็เหลืออีกวันพรุ่งนี้ครับผมวันนี้ก็ค่ำแล้วนะ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับผม โอ้คือใช่เนาะ
ป้า
วันนี้เดี๋ยวจ่ายค่าจ้างร้อยห้าสิบ <laughs> ไปทีนี้จะทำกิจกรรมช่วงเย็นต่อครับผมก็ จะไปตัดต้นข้าวโพดนะมาให้วัวนะครับมาบดให้วัวทีนี้นะ วันนี้ก็พักก่อนครับผมสำหรับใส่ปุ๋ย พรุ่งนี้ค่อยลุยต่อนะครับ
แม่นจ้า
แม่ก็ยังไม่พักอยู่นะ อันนี้แถวสุดท้ายแล้ว กลัวฝนตกเด้ตอนเย็นนะต้องกบต้องกบให้หมดตัวที่เราใส่ขี้วัวนะ เหลืออีกสองแถวเสร็จ
ยันฝนเห็ดมันเจือนเนาะ
นี่ครับผม นี่ต้นข้าวโพดหลังจากที่เรา เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จครับผม ก็จะตัดต้นข้าวโพดนะทีนี้ ตัดแล้วก็จะเอาไป เอาไปใส่เครื่องบดให้วัวนะครับนี่
ให้งัวเบิดหรือต้องแบ่งขายน้ำนี่บ่าวรันนี่
ก็ แล้วแต่พ่อจะขาย ถ้ามีคนสั่งแบบหนึ่งกระสอบสองกระสอบก็จะบดขายด้วย
อ๋อ จ้า
กระสอบไปเท่าไหร่แม่ตอนนี้นะ สามสิบ
กระสอบละสามสิบบาท
นี่ เต็มกระสอบนี้สามสิบ
ป้างัวอิ่มสามโต
ค่อยไปดูเครื่องบดว่าบดออกมาเป็นยังไง
จ้า
นี่หลังจากเก็บเสร็จแล้วก็ตัดครับผม ตัดประมาณเลยดินขึ้นมาสองข้อมือ
แมน
เพราะว่าถ้าเอาจำกันไปมันจะมีเศษดิน แล้วก็ แบกไปไปบดอยู่นู้นนะผมเครื่องบดก็ซื้อไว้หลายปีแล้วนะเครื่องบดข้าวโพดนี่
ไปถ้าเบิ่งน้ำกันจ้า
หนึ่งสองสาม
อ่า
อือหือ
คันบ่เอากระสอบห้องมันสิคายเนาะบ่าวรันนี่
คันค่ายดิ
เอาสู้ๆ บ่ได้แม่นเบาๆเด้อจ้านี่
โอ้
มีแต่ลำใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลย
ก็จะตัดประมาณนี้ นี่เครื่องบดก็จะ ใช้มอเตอร์จากรถไถนะครับ
อ๋อ
บดไปเรื่อย สตาร์ทรถไถ
นี่ ตอนนี้พ่อก็กำลังสตาร์ทรถไถอยู่จ้า
ก็จะเอาต้นข้าวโพดเข้าไปตรงนี้นี่ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคน้อยนึง
เป็นจังได
พ่อรับมีดเอามีดออกมารับแต่ว่าเอาใส่ไม่ตรง
โอ
เดี๋ยว้ดูใหม่
ต้องแปลงใหม่พ่อเก่งเด้อจ้า
เพราะว่าไม่ได้บด นานนะเด้
บดก็เป็น แปลงจักมันก็เป็นอีก นี่
ไม่ได้ปลูกข้าวโพดมาครึ่งปีแหละเพราะว่าทำสวนมะเขือก่อนหน้านั้นนะ
โอ้
เรียบร้อย <laughs> ใบมีดมันติดเหล็ก ไม่ได้ใช้งานครึ่งปีเนาะ เพิ่งจะมาเริ่มใช้นะครับผมเพราะว่าเพิ่งจะปลูกปลูกข้าวโพด โอเคได้แล้วเมื่อกี้มันเสียงแก๊ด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  หึ ได้ยินอย่างพอเออแก๊ดแก๊ดนะ แต่ว่ามันบ่ได้เสียงดังนะ เรียบร้อยเสร็จภารกิจ อ่ะ เอาไปเทให้วัวแล้วทีนี้นะ วันนี้บดข้าวโพดวันแรกน่าจะหิวสุดๆวัวนะ
เอาให้จักกระสอบนี่บ่าวรันนี่
ตัวละหนึ่งกระสอบ
ป้า
ให้หมดไม่ดีนะเพราะว่าข้าวโพดจะหมด
ตัวละสอบ
<laughs> ตัวละหนึ่งกระสอบ
โอ้
กินเถอะเด้อนี่นะ
ถือว่ากินหลายอยู่เด้กระสอบหนึ่งก็บ่แม่นน้อยๆเด้อจ้านี่
ข้าวโพดบดแซ่บ
เป็นตาแซ่บเนาะหอมทวนๆ
ๆอืม แซ่บแท้
<laughs> ข้างเบื้องนั่นก็สองสอบบ่บ่าวรันนี่ ข้างเบื้องนั่นก็สองสอบบ่
ตัวละ สามนี่นะ สามสอบ ตัวอยู่นะเอากระสอบหนึ่ง
หลังจากที่ปั้นอันต้นหมากสาลีให้แล้วแล้วก็สิเอางัวเข้าไปคอกเลยจ้าบัดนี้เดพ่อก็กำลังจูงเข้าไปตัวหนึ่ง
คอฟฟี่ไล่งัวเร็ว
ส่วนบ่าวรันนี่ก็ มาดึงเอางัวน้อยเลยบอบ่าวรันนี่
ให้คอฟฟี่ไปเอาตัวนั้น
ป้าคอฟฟี่เอาตัวหนึ่งคนเดียวเลย
มาช่วยอยู่เด้อคอฟฟี่นะพวกพวกทุกคนนะ ไปไปไปเร็ว
จังแม่นว่าแพงกันคักเนาะไปปล่อยงัวกะอุ้มกันมาบาดนี้
<laughs> ตึ้งตึ้งตึ้งวะเต้นก็เป็นเด้อคอฟฟี่เนาะตึ้ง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 
นั่น เอ้า
ตึ้ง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 ไป
คอฟฟี่ว่าเดี๋ยวพ่อก็โต
ไป โอ้กินเยอะเลยเด้อน่ะ
ป้าของหมักเพิ่นแล้วนี่เนาะ น้อย งัวตัวนี้สาวตาดำเป็นตะแพงแฮงเลยเด้เบิ่งแน่หน้าเพิ่นน่ะ อุ้ยอยู่
น้องปีใหม่แล้วน่ะ
น้องปีใหม่บ่
คลอดลูกตอน หนึ่งธันวา
โอ้
ตอนบอลนี้เกี่ยวข้าวพอดีตัวนั้นน่ะ หู้เทเดอร์นี่นะ
ตาแพงแท้เด้บ่ละนี่
จับก็ได้นะนี่
สาวตาดำจับได้บ่
จับได้
ใส่เบิ่ง จับแน่น้อย โอ้ยคือมาหนาหักแท้
ได้ลูกตอนหนึ่งธันวาตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดเดือนนี่
จ้า
น้องเจ็ดเดือน
น้องเจ็ดเดือน
ตัวตัวเมียด้วยนะ
มันไม่ลูก หลังจากที่เอางัวเข้าคอกกินนั่นหมากสาลีละคนก็สิไปหาแนวอยู่แนวกินก่อนจ้าบัดนี้นะ เดี๋ยวลงไปหาคุยจิลอยวางสาวตาดำเห็นก่อนจ้าบ่ฮู้ว่าตอนนี้คนขุดเอาเบิดหรือยังเนาะเดี๋ยวไปลุ้นนำกันว่าคนสิหาก่อนหรือยัง
คล้องละเอาหรือยัง
เอ้าลืมของ
คล้องคล้องอยู่ไหนคล้องนะ
<laughs>
ในป่ามันบ่มีเลยขวดจีล้อเขาเจ้าพ่นยา
สงสัย ตอนนี้ก็มาฮอดเรียบร้อยแล้วจ้า แต่สิ่งที่เฮาคาดหวังไว้บ่เป็นคือดังคาดหวังเลยเด้ เป็นจังได๋บ่ล่ะนี่
เมื่อซืนบารนี่มาตัดหญ้า แล้วก็เห็นขุยจิโป่งเยอะมาก แต่วันนี้ เอ่อเขาได้ไถนาเรียบร้อยครับผมอันนี้จะทำทำนาเรียนี่นะ เพราะว่าสวนนี้เป็นสวนป้านะครับผม
เรียบร้อย เรียบร้อยจ้า ควายจิหล่อเฮาคือจบกันมื้อนี้บ่ละนี่ต้องไปหาเลาะแถวเทิงพู้นแล้วล่ะ
แต่มันมีขุยอยู่นะนี่นี่
อ๋อ
จิโร่ทำขุยใหม่อยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะขุดได้หรือเปล่า
อ๋อแสดงว่ามันอ้นขึ้นใหม่เนาะจ้า
ทำขึ้นมาใหม่
นี่นี่นี่แต่ขุดก็ยากเด้ เวลาเราขุดดินมันก็สิเจือนลงเพราะเขาเจ้าไถนาเด้
แต่มันบ่เห็นหูมันเลยเนี่ย ใช่มีบ่หูมัน โอ้
อ่ะลองเบิ่ง
โอ้ขุดยากมันบ่เห็นหูเนี่ย
ไปไปเลาะหม้องอื่นซะ
เพราะเขาไถเมื่อวานนี่ <laughs> โอ้แล้วการขุยจิโร่ตั้งเยอะนะครับอุ้ยมาไม่ทันแป๊บเดียว
มื้อเดียวซื่อๆนะบ่แล้วนี่แม่น
เนาะ ว่าจะมาเมื่อวานแบบฝนตกนะครับผมกลัวไม่เห็นขุย มาวันนี้เขาเจ้าไถเรียบร้อยนะครับ มาวันนี้ได้แค่ไหนก็เอาครับผม ไม้ตายสุดท้ายก็คือขุดในตรงที่บอลนี่ตัดหญ้านี่แหละนะครับผม
แม่นจ้า
อ้าวจัดเลย แต่ที่จริงเป้าหมายเราน่ะ อยู่ตานี้ครับผม เขามาถ่ายเรียบร้อยนะครับ โอ้ขุยจิโป่งเยอะมากเป็นร้อยพุ่นละ
แม่น
พลาดเลยเรานะครับ อ่ะได้สักสิบยี่สิบสามสิบห้าสิบหกสิบก็เอานะครับวันนี้ <laughs>
<laughs> คืออยากได้หลายแต่สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบพุ่นนะ
เอาหลายๆเลยเนาะจะได้อิ่มนะครับ นึกว่าจะไม่มีที่ขุดจิโป่งแล้วนะครับ พอดีลงมาตัดหญ้าแล้วอ้าวจีโป่งเยอะมากเลยพากันมาวันนี้นะครับ มีบ่อลึกบ่
เลิกอยู่เด้ล่ะ
โอ้ เป็นตาได้กินบ่ล่ะ เป็นไงเอ่ยตัวใหญ่บ่
โอ้
โอ
ย
้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
ยังบ่ทัน แต่ก็ได้อยู่จ้า
เอาเก็บครับผม
เอาตัวทำอิฐ หมานหมานหมาน
ตัวเล็กแหกหมาน ตัวที่สองว่าไงเอ่ย หาคุยก่อนอันดับแรก
ไป
ประชันฝีมือกันหน่อย
ไผสิได้ตัวใหญ่เนาะ
ตัวไม่ค่อยใหญ่วันนี้วะดูจากรูแล้ว
ไผสิถึงไวกว่ากัน
เอ้า
นี่สาวตาดำได้แล้ว
โอ้โหวันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
<laughs> นี่จ้า
แต่ว่าตัวไม่ใหญ่นะ
จิหล่อรุ่นเดียวกันเลย
ประมาณนี้ อืม มันเพิ่งจะเกิดตรงนี้นะ
แมน
ที่อื่นเนี่ยเป็นปีกหมดแล้วนะครับ
ยังบ่ทันออกนมแม่เลยจ้า
เอาลุยซะสักยี่สิบตัว โอ้เยอะอยู่นะแต่มันอยู่ในหัวหัวหญ้า
แม่นจ้า
หัวโกหญ้านี่ ไหน ตอนนี้จิโป่งเยอะมากจนแยกกันหานะครับผมนี่
โอ้ตัวใหญ่อยู่เนาะ
<laughs> ใหญ่อยู่เด้อ โอ้ยโอ้ย
อ้าวบอลนี่ขุดแล้วล่ะปล่อยไปบอ้
โอ ย
อู้
ทันบ่
ทันอยู่จ้า ป้าตัวตั้งใหญ่ขันไปนี่เสียดายเลย
<laughs> จับมือเดียวเห็นเนาะ เก็บเก็บเก็บครับผม อ่าให้ได้เด้อ
สาวตาดำ
คุยจิรอยิ่งหายากอยู่
สาวตาดำบอกมันหูมันหายากยากเนาะ ฮะบ่
ฝนตก
บ่เห็นอีกเลย
ฝนตกแล้วมันกบรูจีโป่งนะครับผมลองอีกหน่อย เป็นดินทรายครับผมรูเลยลึก น่าจะอยู่อยู่ตัวนี้
แข่งกันบอ
แข่งก็ได้ เอาตัวใหญ่บอโอ้ยตัวใหญ่แน่นอนตัวนี้นะ
จ้า ผู้ใดสิถึงก่อนกันนี่นะ
บอลนี่แน่นอน
สาวตาดำนี่ล่ะ
เพราะว่าเสียมเนี่ยคมมากนี่นะ
คุดมวนแม่นบ่เสียมตัวนั้นนะ
ดิน ดินก็อ่อนแม่ ป้าลึกเลย โอ้ย
<laughs>
ป้าคือลึกเลยเนาะ
เลิกอยู่จ้า
นี่แหละฝนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเลยมันแห้งแล้ง
ถึงแล้วเด้อสาวตาดำนะ
ถึงแล้วป่ะ
ถึงแล้ว
โอ้บอลนี่ก็ถึงแล้วนะจ๊ะ โอ้โหลึกมาก จนสุดแขนนะครับ
โอ้สาวตาดำได้จีหลอปีกบอแล้วนี่
บอ
นี
โอ้โหบอลนี่ก็ปีกคือกัน <laughs> นี่เป็นปีกนะครับผม
่ อ้าย ป๋า
เอ้าฝั่งนู้นน่ะตัวน้อยๆเนาะ
แม่นทางนี้นะปีกเรียบร้อยนี่จ้า
ป้า เอาเก็บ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  เก็บเลยครับผม
จีหลอปีกเบิดสองคนจ้า
เอา ถ้าเป็นปีกแบบนี้เอาไม่ถึงสิบตัวก็พอเจียวแล้ว
แม่น
เอาจัดไป
ไปอยู่นี่ล่ะปีก มีแต่โตปีกปีก
เออมีปีกเลยเนาะ
จ้า
นึกว่าจะจีล้อตัวน้อยเหมือนตัวแรกที่ได้นะครับ
<laughs>
ตกใจหมดนะครับโอ้ยทำยังไงจะพอกินเนาะกำลังปรึกษากันอยู่
คัน คันแบบนี้นะมีกำลังใจแน่ได้สาวตาดำนะ
<laughs> จัดไป มาลุยกันต่อ เป้าหมายอีกคนละสิบตัวนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ตั้งเป้าหมายไว้ก่อนนะครับ เจอหรือยัง
ยังจ้า
โอ้ โอ้ตัวน้อยตัวนี้นะ เราขุดลงไปไม่ถึง ไม่ถึงคืบนะรู้แล้วว่าตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
คือสิเก่งแท้
อืมโอ้ยถึงเลยนะ
สาวตาดำยังบอดเข่งทางเลย
<laughs> จีล้อมันเพิ่งเกิดเจ้าของนี่ น้อยๆนะครับนี่
โอ้
เพิ่งจะเกิดเอาเอาเลย
มาจ้า
วันนี้ของกินหายากครับผมขออนุญาตเอาตัวน้อยก็เอา
อันนี้นะ บ่ทันออกนมแม่เลยเด้บ่ละนี่
บอเอาเลยครับผม หากินยากมากวันนี้
น้อยใหญ่ก็เอาไปตื่มกันจ้า สาวตาดำเลยอยากหัวจ้าตอนนี้สาวตาดำขุดไปแล้วสามสี่ขุยบ่เห็นหูจักขุยเลย มาเบิ่งเบาละนี่ว่าเพิ่นสิหมานอยู่บ่
มาดูบา
เป็นจังได
มาดูบาลนี่นี่
หมานอยู่บ่
ขุดรูไหนได้รูนั้นนะครับแต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นี
ป้า หมานเด้
่
ออืม
วันนี้บาลนี่หมานคนเดียวนะครับ
นี่จ้านี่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 
ขุดยากอยู่นะเป็นดินทราย
เห็ดอ่อนต้นอยู่ ขุดยากบ่
แมน มันบอกค่อย ขุดลงไปมันหารูไม่เห็น
คือสาวตาดำเลย เดี๋ยวสาวตาดำสิไปขุดแข่งกันกับบาลานี่อีกก่อนจ้า
ข้องอยู่ไหนข้องอยู่ไหนบอลนี่มาแล้วนะ นี่
ป้า
ตัวบักใหญ่ยังไม่เป็นปีกเหลืออีกนิดนึง
ปีกบอ ป้าหมานเอาหมานเอาเนาะ
ได้กี่ตัวแล้วโซนนี้
สองจ้า
สองตัว
นี่นี่ตัวที่สองอยู่นี่ละนี่
โอ้คือหมานแท้ ใหญ่บ่
ป้า สาวตาดำได้จิลอปีกอีกแล้ว
โอ้โหหมานเนาะ
โอ้ยบอลนี่
เออเฮ อ
สาวตาดำได้นี่นะคนหมานคนเก่งได้นี่นะ
จ้า ไม่เป็นไรกินด้วยกัน
อุ้ยบ่ได้บ่ได้
<laughs> กินด้วยกันไม่เป็นไร
นี่อู้หมานเด้อสาวตาดำน่ะ
อ๋อมันกินหญ้าบ่มันคืออ้วนเถอะเนาะโซนนี้เนาะ
สงสัย
เอาเอาต่อเลยครับผม ลุยกันต่อครับผม ตัวเล็กตัวใหญ่เอาหมดนะครับวันนี้ ขอให้พอกินนะวันนี้นะ โอ้น่าจะตัวน้อยนะ โอ้ตัวน้อยนะครับตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ข้องอยู่ไหนข้องอยู่ไหนมาอีกแล้วแต่ว่าตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
ป้า บ่ปีกเนาะเอาเลย
บอปีกเอ้ายัดให้หน่อย
ป้า บอลนี่
ยัดไม่ได้หึ
บอลนี่คือได้แต่ต้องบ่ปีกแท้
<laughs> บอลนี่เนี่ยตัวน้อยๆ
ถ้า ถ้าเบิ่งสาวตาดำสิเอาตัวปีกโซ่จ้า
ไหนไหนไหนถึงแล้วบ่
โอ้
ใส
โอ้โอ
่ โอ้โหอีกแล้วเนาะ
้ ปีกอีกแล้วเด้อจ้า
โอ้ยอายเดี๋ยวเนาะวันนี้อายเดี๋ยว
ผู้ใดเนาะขุดจิหล่อได้กับบ่ได้โตปีกแถมโตได้น้อยบ่ทันออกนมแม่เลย
อืม
นี่สาวตาดำหมานอีกแล้ว
เอาเก็บ ใส่ข้องเดียวกัน
อือหือสาวตาดำค่ะหมานอีกแล้วเด้อจ้านี่
ป้ามาอีกแล้วบ่
แม่นปีกแล้วตัวนี้โตแม่ได้เห็นอุลุยอยู่
ทางนี้ยังบ่เจอเลย
บาลานี่ได้จิหล่อปีกโตเดียวสาวตาดำสิฮอดห้าหกโตแล้วเด้นี่นะ
บ่โอ้บอลนี่เร่งมือก่อนซะ
ไปเลยไปเลยจ้า
โอ้ยบอลมาเลยบอลนี่นะ มาบอลนี่ขอลุยก่อนครับผม ฝั่งนั้นสาวตาดำได้แต่ตัวปีกนะครับ ฝั่งนี้ได้แต่ตัวน้อยๆนะครับ ตัวนี้น่ะปีกแน่นอน ใช่บ่ รูใหญ่ๆ น่าจะนะครับ อึด รูใหญ่อยู่เด้อ ถึงแล้วครับผม อุ้ยอุ้ยดุดดุดดุดโอ้ ตัวปีกเหมือนกันนะครับ เอาข้องมาหน่อยจ้า มาแล้วมาแล้ว
หมานอยู่บ่
ขี้โม้ซะหน่อยบอลนี่ <laughs> นานๆทีเจอตัวปีกนะครับ
ปีกบ่ปีกบ่
เอาเอาเก็บเข้าข้องเลยจ้า
ป้า
อ่าจับให้หน่อย
ได้โตแม่ปีกแล้วก็เยิงจังสิได้บ่ละนี่นะ
<laughs>
ยังใส่ยังขัวได้เพิ่นดีใจ
เอากับคน คนหมานเนาะ พอกินหรือยัง
เอาอีกประมาณหาโต
อ๋อไปลุยต่อครับผม
จ้า
ตอนนี้ก็กำลังจะหกโมงนะแต่ว่า ยังไม่มืดอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยดวงอาทิตย์ตกช้านะครับ
แมน
นี่ขุดในป่าหญ้านี่แหละ กิโลเยอะนะครับแต่ว่าตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตัวนี้ตัวปีกแน่นอนนี่นะ ดูใหญ่ๆ สาวตาดำเอาข้องมาเลยจ้า
โอเคจ้า
ปีกอยู่บ่ ดูคือน้อยลงน้อยลง โอ้โห อ้วนนะครับอ้วนนะครับนี
ป้าได้โตบักใหญ่เลยเนาะ
่ เอา นานๆทีเจอตัวใหญ่ก็ขี้โม้ซะหน่อยเสียงดังด้วยนะครับเอา
มาจ้า อุ้ยอุลุยอยู่
อุลุยอุลุย
<laughs>
ไปอีกห้าหกตัว หาคุยก็ยากนะครับวันนี้นะมันเป็นป่าหญ้าแล้วก็ ฝนตกเมื่อวาน หายากนิดนึง
บ่าวรันนี่
ฮะ
พอแล้วล่ะจ้า
พอแล้วป่ะ
แมน
จะอิ่มไหมล่ะ
สาวตาดำเบิ่งแล้วได้ตั้งหลายเด้
โอ้ไปซะ ถ้างั้นก็พอแล้วครับผมวันนี้ เพราะหายากมากนะ ยิ่งฝนตกยิ่งหายากขวดจิโป่งนี่นะ
แม่นจ้า
วันนี้ก็ว่าจะมาขุดเอาตรงที่เป็นไร่นานะ ข้าเจ้าไถก่อนก็เลยย้ายมาขุดตรงในป่าแล้วโอ้หายากยากนะครับ
ทั้งที่เฮาก็หาขวยมันไว้เรียบร้อยแล้วได้มื้อน่ะนะ
นะ
แต่มามื้อนี้โอ้ย
<laughs>
<laughs> ผิดหวังสิ้นหวังเลย
ไปกินเท่าที่ได้ก็แล้วกันวันนี้
ไปพ้อกันอยู่เถียงนาจ้า
ไป ผู้คอฟฟี่นอนเฝ้าอยู่ผู้ พลิกเอาบ่
เริ่มจะเก็บจ้า
คำแล้วเนาะ
มาลุ้นจ้าว่าสิได้หลายปานใด ถ้าหลายก็แม่นสาวตาดำคูดได้หลายกว่าบ่าวรันนี่เด้
มามาลุ้นกันครับผม จะได้เยอะแค่ไหนนะ
นี่
โอ้โห
เห็นบ่เห็นบ
มีแต่ตัวอ้วนนะครับ
่ แม่นจ้า นี่เดี๋ยวจับโซเด้บ่าวรันนี่
วันนี้พ่อกับแม่ทานข้าวด้วยนะ กำลังพากันเก็บหอยอยู่นะครับผมเก็บหอยจนค่ำแล้ว
พ่อนั่นมาแล้วก็ขัวหมูถ่าเด้บ่าวรันนี่เพิ่นอยากกินลาบจ้า
บอ โอ้
เดี๋ยวสาวตาดำใส่ขี้จิหล่อขัวแล้วก็สิลาบหมูให้พ่อนำจ้า
โอ้ บอลนี่จะลงก้านหอยก่อนนะ
สะอ้อน จ้าไปเลย
เดี๋ยวลงเก็บหอยก่อนครับผมเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวนะครับ อ่าให้ตาดำจัดการเนาะ
จ้า
เอา เอาขี้จิรอออกก่อนนะครับ
แป้ง ค่ำมาแล้วก็เขียดห้องดีดีจ้า ตอนนี้สาวตาดำก็ใส่ขี้แล้วเรียบร้อยแล้วจ้า นี่นี่นี่เบิ่งในโตจิโร่นะ อ้วนอ้วนอุลุยอยู่ เดี๋ยวบัดนี้สาวตาดำก็สิเอาไปขั่วก่อน เพราะว่ามื้อนี้บ่าวรันนี่เพิ่นว่าอยากกินขั่วแบบง่ายๆเด้ หม้อฮ้อนแล้วก็เอาจิหล่อลงไปขั่วเลยจ้า นี่ ทำอิฐสาวตาดำว่าสิพอขั่วอยู่บ่น้อวะ เบิ่งทรงไปหาขวยก็บ่เห็นขวยเด้ บัดพอขุดไปขุดมาโอ้ยก็หลายเติบเด้จ้า สาวตาดำก็สิใส่แป้งนัวแล้วก็ขนอลงไปแล้วก็แล้วจ้านี่ ใส่แป้งนัวจักหน่อย รสดีจักหน่อย อืม ถ้าให้แต่สุกแล้วก็เอาไปกินเลยเด้จ้า คือสิสุกเรียบร้อยแล้วล่ะจ้านี่ อ้วนอุ้ยลุยอยู่เด้ ส่วนหมูนี่พ่อก็คั่วไว้ท่าเรียบร้อยแล้วจ้า นี่นี่พ่อก็ผักเอาเนื้อมันแล้วก็มีตับแล้วก็ปอด แล้วก็ไส้จ้า เอามาคั่วคั่วใส่กัน เดี๋ยวสาวตาดำสิลาบให้พ่อก่อน เดี๋ยวสาวตาดำก็สิปรุงใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ อุ๊ย แล้วก็มะเผ็ดคั่วจ้า นี่ สำคัญก็คือแป้งนัวใส่จักหน่อยหนึ่ง แล้วก็น้ำปลา บัดนี้ก็คนๆให้มันเข้ากันเลยจ้า อืม เป็นตาแซ่บหลาย สาวตาดำหรือว่าอยู่ลืมหยังลืมซอยผักใส่เด้นี่ เบิ่งเบิ่งซอยผักใส่ก่อน ผักนี่ก็มีผักหอมบั่วแล้วก็หอมเสริมเด้จ้า พอ นี่ เรียบร้อยแล้วลาบหมู นี่จ้า ลาบหมูสูตรสาวตาดำแล้วเรียบร้อยนี่เป็นตาแซ่บหลาย เดี๋ยวสาวตาดำสิไปห้องบ่าวรันนี่มากินข้าวก่อนจ้า เพราะว่าตอนนี้เพิ่นยังไปก้านหอยเซอรี่อยู่เด้ เพราะว่าหอยเซอรี่ช่วงช่วงนี้นะหลายหลายต้องได้ก้านกลางคืนเก็บออกถ้าบ่ก้านมันสิกัดข้าวเฮาเบิดเด้เพราะว่ามื้อน่ะสาวตาดำก็แซมเรียบร้อยแล้วกับแม่น่ะแซมแล้วก็หอยมากัดอีกบ่มั่นใจเลยปีนี้ว่าสิได้เกี่ยวข้าวอยู่บ่หน้าทุ่งนี้นะเดี๋ยวไปห้องบ่าวรันนี่กับแม่มากินข้าวก่อนจ้า แล้วหรือยังเบิดหรือยังแม่
มันบ่หมดปะ
ยังหอยตั้งเยอะ
ป้าผู้เบิ่ง
อ่าดูคนละคู่ถัง
สิบ่หมดได้ข้าวเฮา
น้ำยังเยอะอยู่ต้องให้น้ำมันแห้งอีกกว่านี้ก่อน
ยังหลายอยู่บ่นี่
ยังยังตั้งเยอะ
ลาย
อ๋อไป
เด้ เด้
กินข้าวก่อนก็ได้
กินข้าวก่อนจังลงไปงมต่อเด้
อันนี้ใครจะเอาไปตำก็เอาไปนะนี่นะ
<laughs>
<laughs> หอยเชอรี่
เอาหอยอันนี้บอกไปตำน่ะ
แมน
ป้าบอกกินละ
นี่แหละเขาก็เอาออกเลยตามันเนาะ
ถ้าไม่มีใครเอาไปตำแบบนี้จะไปฝังดินนะทำปุ๋ยนะนี่
<laughs> จ้า
ทำปุ๋ยหมักหอยเชอรี่นะครับ
ไปหาล่างแข้งล่างขากินข้าว
เขาก็ แล้วก็เอาลงไปเข้าให้หน้านี่
ไป โอ้โหกับข้าวครับผม
เป็นจังไดเป็นตาแซบอยู่บ่
เอาคือมีลาบหมูนำ
ลาบหมูพ่ออยากจ้า
ปลาจัดเลยครับผม
นี่ เป็นตาแซบอยู่บ่ล่ะบาลานี่
อืมแบ่งไว้ให้ใครนี่นะ
แบ่งไว้ให้ลุง
อ๋อพี่ชายบารนี่ป่ะ
แม่นจ้า
เอาแบ่งไว้ด้วยนะครับ เผื่อมา เอากับข้าว เมนูคืนนี้มีสองอย่างนะครับมี
แม่น
คั่วจิล้อนะครับแล้วก็
ลาบหม
ลาบหมูโอ
ู ลาบ้หมูสูตรสาวตาดำ
ผักสดๆจากสวนอีก
แม่นแล้วจ้ามีมะแข้งมะเขือผักกาดซ้อมมาเลยจ้า
อื ม ไป วันนี้ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ มาครับผมทานข้าวเย็นด้วยกันครับ
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
วันนี้ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ
แม่นมื้อนี้พ่อกับแม่นั่นเพิ่นอยากกินข้าวนำลูก
<laughs> ปกติรีบกลับฝนตกนะครับ
แม่น
อืม พอดีเลยเนาะ ลาบหมูกินกับ ผักกาดเนี่ย
แซ่บปากอ่ะ
อืม พอดีกิน
ผักกาดเฮามันยังอ่อนอยู่พอดีกินจ้า
อืม กี่รอว่าจะตำป่นเวียกหลายวันนี้นะครับ ว่าจะต้มหน่อไม้แซ่บๆมาก็เวียกเยอะ
ตัวอะไรมันห่างก็ให้มันขึ้นเลยนะ กกมันใหญ่จงมันเลย ให้มันขึ้นมาขนาดนะกินได้
อ๋อ
อืม
ผักกาดนี่บ่แม่
อืม ตัวอะไรมันห่างอ่ะอันเนี้ยป้าตกมาปีนคนละบาทเนี่ย
เด็กๆป่ะอยากเข้าแล้วป่ะ
อยากเขา
ย้อนเอาตัวที่มันถี่ๆน่ะเนาะแม่เนาะ
อืม ตัวอะไรห่างส่งมาเลย
อืม
นี่เล็บกิน
เดี๋ยวมันใหญ่อีกก็สิได้กินดอกมันเด้อจ้า ได้กินทั้งดอกทั้งใบ
เบิ่งดูดอกอันนี้ฮะ
อืม
โอ้
อืม
กินดู
<laughs>
นี่ก็ให้อาหารหมาเป็นนำ อืม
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 บ่